สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ และจังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ หกถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบสอง นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนรู้และการบริการวิชาการเครือข่ายแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน เพื่อทรงเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนา รักป่าน่านครั้งที่สาม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระผู้ทรงอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ป่าไม้มาตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ โดยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาค ทรงพบเห็นสภาพป่าไม้ที่ทรุดโทรม จึงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศทางน้ำ ดินและป่าไม้ เพื่อให้ประชาชนได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีในสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์อีกทั้งมีพระราชดำรัสความสำคัญตอนหนึ่งถึงการปลูกป่าในใจคนว่า ควรจะปลูกต้นไม้ในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ทอดพระเนตรนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมโครงการรักป่าน่าน เช่นโรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ ดำเนินโครงการเยาวชนจิตอาสาพารักป่าน่าน ที่สร้างกิจกรรมรณรงค์ให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้ และร่วมปลูกป่าในพื้นที่ต้นน้ำน่านในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนศรัทธาศิลาเพชรรังสรรค์จัดกิจกรรมมหิงสาสายสืบ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนร่วมการอนุรักษ์ป่าไม้ผ่านกิจกรรมการค้นหาการสำรวจ การอนุรักษ์โดยปลูกป่าเพิ่มเติมในพื้นที่โรงเรียนและชุมชน และเผยแพร่ความรู้ทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ให้เพื่อนๆได้ร่วมเรียนรู้และตระหนักถึงการอนุรักษ์ป่าไม้ และนิทรรศการโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีพระราชดำริให้ราษฎรร่วมกันแก้ปัญหาและฟื้นฟูต้นน้ำในพื้นที่ ห้า จังหวัดของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือน่าน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก และเลย จากการดำเนินงานในโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการขยายพื้นที่เพิ่มจาก สิบแปด อำเภอเป็น สามสิบหก อำเภอ สำหรับพื้นที่จังหวัดน่านมีชุมชนเข้าร่วมโครงการ ห้าสิบหก ชุมชน ปลูกต้นไม้รวมกว่า ห้าแสน ต้น มีรายได้เพิ่มจากการปลูกพืชถั่วมะแฮะ กาแฟ และกล้วย จากนั้นมีพระราชดำรัสมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมสัมมนารักป่าน่านครั้งที่สาม ซึ่งสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนที่ร่วมโครงการรักป่าน่านจัดขึ้น เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้นำเสนอผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ตลอดจนเพื่อให้เกิดความร่วมมือกันหยุดยั้งการทำลายป่าไม้ พร้อมทั้งหาทางฟื้นฟูจัดการเพื่อให้ประชาชนจังหวัดน่านได้ทำมาหากินในพื้นที่ป่าและอยู่กับป่าได้โดยไม่ทำลายป่า ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กและเยาวชนได้อนุรักษ์รักษาธรรมชาติป่าไม้ โอกาสนี้ทรงบรรยายเรื่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระผู้ทรงอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ไทยทรงเล่าถึงพระราชกรณียกิจด้านป่าไม้ที่ทรงริเริ่มอนุรักษ์ป่าจากการทรงนำต้นยางนามาปลูกในสวนจิตรลดาเป็นป่าสาธิตป่าทดลองส่วนพระองค์แห่งแรกต่อมาได้ตามเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆและทรงพบเห็นการทำลายป่าไม้ก่อให้เกิดแนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ป่าไม้เช่นปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างปลูกป่าในที่สูงป่าเปียกป่าพรุและป่าชายเลนซึ่งส่งผลให้ป่าไม้ในประเทศไทยกลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์และประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี
เรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอนุรักษ์ป่าไม้ได้คือต้องรักษาป่าไม้พัฒนาสภาพดินแหล่งน้ำ พันธุ์พัฒนาพันธุ์สัตว์พันธุ์พืชแล้วก็พัฒนาความรู้พัฒนาการศึกษาทุกอย่างต้องโยงกัน เช่นดินถล่มส่วนหนึ่งก็ใช้หญ้าแฝกแต่ต้องมีต้นไม้ใหญ่ด้วยเมื่อกี้อย่างที่ชาวบ้านที่ ศพปืนบ้านศพปืนเขาก็อธิบายให้ฟังว่าเขาลองทำเป็นงานขั้นบันไดใช้ ทำป่าไม้ใหญ่ไม้พื้นเมืองไม้ที่เป็นไม้ผลไม้กล้วยหญ้าแฝกหลายอย่างด้วยกันแล้วตอนนี้ที่สิ่งที่เขาทำก็ขายได้กำไร
จากนั้นทรงฟังการบรรยายเรื่องโครงสร้างการบริหารจัดการที่ส่งผลให้ได้ป่าต้นน้ำน่านของจังหวัดน่านกลับคืนมาโดยนายบรรทุนล่ำซำประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทย เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีทรงฟังการเสวนาเรื่องชุมชนค้นหาชีวิตใหม่และการนำเสนอการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างสำนึกให้เด็กและเยาวชนอนุรักษ์ป่าน่านได้แก่บทเรียนสื่อภาพยนตร์สั้นพลังเล็กจากเม็ดดินของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก กิจกรรมการเรียนรู้รักป่าต้นน้ำน่านของโรงเรียนบ้านห้วยฟองเป็นต้นโอกาสนี้ทอดพระเนตรแพะพันธุ์เบงกอลที่พระราชทานแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงแพะให้กับเกษตรกรจังหวัดน่านโดยให้สถานีวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีผาสิงห์อบรมความรู้การเลี้ยงแพะแก่เกษตรกร จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการของหน่วยงานที่ร่วมในโครงการอนุรักษ์ป่าน่าน อาทิ นิทรรศการงานอนุรักษ์ทรัพยากรปลาในลุ่มน้ำน่านของมหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีล้านนา ซึ่งได้ศึกษาวิจัยพันธุ์ปลาที่มีใกล้ที่ใกล้จะมีจำนวนลดลง เช่นปลาเลียหิน พันธุ์ปลาที่พบเฉพาะในลุ่มน้ำน่าน เช่นปลาค้างคาวติดหิน น้ำตกศิลาเพชร และปลาผีเสื้อติดหินแม่น้ำน่าน โดยจำนวนพันธุ์ปลาดังกล่าวมีความเชื่อมโยงกับสภาพความสมบูรณ์ของป่าไม้ นิทรรศการถอดรหัสศาสตร์พระราชา แก้ปัญหาป่าและน้ำจังหวัดน่าน ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ดำเนินโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยชาวน่านและกฟผ.ร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่จังหวัดน่าน รวมกัน หนึ่งแสนไร่ หกสิบสาม แปลง บางส่วนถูกรุกรานเหลือพื้นที่ป่าในการปลูกคิดเป็นเพียงร้อยละเก้าสิบ ซึ่งชาวน่านมีความหวงแหนและช่วยกันดูแลรักษา เพราะถือว่าเป็นป่าของพระราชา อีกทั้งได้ปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์ป่าไม้ จะทำโครงการกล้าดี สนับสนุนให้นักเรียนทำกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ป่าน่าน อาทิโครงการโกโก้สร้างป่าสร้างรายได้ ของโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก ที่นักเรียนชวนให้คนในชุมชนรอบโรงเรียนปลูกโกโก้เพื่อลดการทำลายป่า เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลซ่าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ในการนี้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้าย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลซ่าน และป้ายอาคารสิรินรัตน์ ซึ่งกรมการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารตำบลตะตำบลซ่าน และบริษัทแพร่ธำรงวิทย์ร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อร่วมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลซ่านจำนวนสี่แห่งให้เป็นแห่งเดียวโดยใช้สถานที่จัดการเรียนการสอนและส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กในพื้นที่ที่มีความพร้อมและมีประสิทธิภาพ โดยเปิดให้บริการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันมีครู แปด คน ผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก สาม คน และเด็กเล็ก หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แบ่งการเรียนการสอนเป็น สอง ระดับประกอบด้วย ระดับชั้นบริบาลอายุต่ำกว่า สาม ปีจำนวน หนึ่ง ห้องเรียน และระดับชั้นปฐมวัยจำนวน เจ็ด ห้องเรียนเน้นการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา สี่ กลุ่มสาระประกอบด้วย กลุ่มสาระตัวเรา กลุ่มสาระบุคคลและสถานที่ กลุ่มสาระธรรมชาติรอบตัวเด็ก และกลุ่มสาระสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก เพื่อให้ครอบคลุมการพัฒนาเด็กทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา นอกจากนี้มีหลักสูตรท้องถิ่นที่เน้นการฝึกอาชีพ และถ่ายทอดภูมิปัญญาพื้นบ้าน ให้แก่เด็กระดับชั้นประถมวัย อาทิการสอนทำขนมเนียบหรือว่าขนมเทียนการทำน้ำยาสระผมจากผลมะกรูดและการฟ้อนประกอบดนตรีพื้นบ้าน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการภูมิปัญญาท้องถิ่นของราษฎรตำบลซ่าน อาทิการปลูกพืชผักพื้นบ้าน และการทำอาหารพื้นเมือง การทอผ้าโดยใช้กี่กระตุกของกลุ่มทอผ้าบ้านใหม่หมู่แปดซึ่งได้สืบสานภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และพลิกแพลงลายผ้าทอให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว โดยมีผ้าทอลายสิ้นม่านและลายน้ำไหลเป็นลายเอกลักษณ์ท้องถิ่น และกิจกรรมการทำข้าวกล้องของผู้สูงอายุจากบ้านคือเวียงหมู่หกที่ได้รวมกลุ่มกันใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และช่วยครอบครัวสร้างรายได้